สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับยุ้ยอีกแล้วค่ะ ในช่อง Channel Ford by dara นะคะ วันนี้เราอยู่ที่เดิมค่ะ ศูนย์ออโต้แกลเลอรี่ฟอร์ดสาขาปทุมธานีนะคะ เราอยู่ที่ศูนย์ซ่อมสีและตัวถังนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ยุ้ยมีรุ่นแนะนำมาเสนอค่ะ เป็นรุ่น XLT ค่ะ ในรุ่นนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ จะบอกว่าถูกมากๆเลย แต่ว่าได้ชุดแต่งแบบนี้ไปเต็มๆเลยนะคะ ชุดแต่งแบบนี้ที่ยุ้ยแถมให้ลูกค้านะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะยุ้ยใส่ตัวกระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้า FORD แบบสีดำแบบนี้นะคะ สีดำด้านตัดสีดำเงาของตัวรถสวยๆแบบนี้สไตล์ออฟโรดนะคะ มาพร้อมด้วยคิ้วเอ่อมาพร้อมด้วยครอบไฟหน้าค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นดำด้านเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ตัดกับสีตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ อุปกรณ์มาตรฐานค่ะ มีไฟตัดหมอกมาแล้วนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ส่วนตัว FORD กระจังหน้าของเราเนี่ยก็คือจะมีไฟ แอล อี ดี สาม จุดแบบนี้ เวลาลูกค้าเปิดกุญแจรถนะคะ หรือว่าเปิดตัวรถเนี่ยก็คือจะมีไฟโชว์ด้วยนะคะ สำหรับในรุ่น Next Gen ตัวนี้นะคะ ของเราก็คือจะเป็นไฟตัว C แบบนี้สวยๆ แบบนี้สไตล์อเมริกันนะคะ แบบนี้ทุกรุ่นเลยนะคะ ส่วนตัวด้านข้างค่ะ ตัวด้านข้างเป็นคิ้วล้อขนาด สาม นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นดำด้านตัดสีกับตัวรถนะคะดำเงา แต่ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะล้อสวยๆ สไตล์ออฟโรดแบบนี้ต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นชุดแถมให้ลูกค้านะคะ เป็นยาง เอ็ม ที ค่ะลูกค้า แต่ว่าเปลี่ยนเป็นแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว ต้องบอกว่าคันนี้ลุยและใช้งานได้เยอะมากๆเลยนะคะ มาพร้อมด้วยกับชุดยกที่ยกให้ลูกค้าด้วยถึง สาม นิ้วเลยค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ตัวด้านข้างค่ะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ เราออกแบบใหม่นะ ปรับและพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมด้วยไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ส่วนตัวด้านข้างค่ะ ยุ้ยใส่เป็นฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้านะคะ ทั้ง สี่ บานเลยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ ว่าอยากได้แบบ สว่างๆหน่อย หรือว่าอยากได้แบบมืดๆก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนมือจับสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะลูกค้า บันไดด้านข้างค่ะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงานแล้วเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เรามีการทำติดสติกเกอร์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายนะคะ หรือออกแบบลายได้เช่นเดียวกันนะคะ สไตล์ดุๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านท้ายค่ะ ตัวด้านท้ายนะคะ ตัวสเปคเดิมของตัวรถก็คือจะมีที่ครอบนะคะ กระบะท้ายมาแล้วนะคะ ยุ้ยมีใส่แม็กไลเนอร์เพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ ในรุ่น XLT ค่ะ จะมีบันไดเหยียบข้างนะคะ ขึ้นทางกระบะให้ลูกค้านะคะ สวยๆแบบนี้แล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาชมด้านท้ายกันบ้างค่ะสำหรับในคันนี้นะคะตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นสเปคเดิมจากโรงงานก็คือจะมีกล้องถอยหลังมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ แบบสวยๆฝังโลโก้แบบนี้เลยนะคะ ต้องบอกว่า sync กับตัวหน้าจอของเราขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนี่มองเห็นชัดมากๆนะคะ แล้วก็ไฟเบรกค่ะ ตัวไฟเบรกดวงที่สามเราก็อยู่ที่ฝากระบะแล้วนะคะ มองเห็นได้ง่ายนะคะส่วนกันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้ามาพร้อมด้วยตัวเหยียบกันลื่นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีไฟส่องให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวยุ้ยพาชมด้านในกันบ้างนะคะ สำหรับในรุ่น XLT นะคะ ลูกค้าจะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด สอง รุ่นค่ะ จะเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ แต่ว่าในรุ่น สี่ ประตูของเราเนี่ยก็คือจะมีตัวเบรกตัวแอร์ตอนหลังให้ลูกค้าแล้วนะคะ ส่วนตอนหน้าค่ะต้องบอกว่าตอนหน้าสวยมากๆนะคะ เป็นการออกแบบใหม่เลยนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้าลายใหม่นะคะ ระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ ถ้าเกียร์ออโต้เราก็มีให้ลูกค้าเลือกเช่นเดียวกันนะคะ พวงมาลัยค่ะของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ลูกค้าให้น้ำหนักที่ค่อนข้างเบา แล้วก็มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยมาให้ลูกค้าเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับในรุ่น XLT ของเรามีปุ่ม Push Start มาให้แล้วนะคะ ลูกค้า โอ้โห แบบว่าการใช้งานถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ ส่วนไฟหน้าก็เป็นตัวไฟหน้าออโต้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวหน้าจอก็เป็น Sync โฟร์ เอ นะคะ สามารถ sync คำสั่งเสียงได้นะคะ เชื่อมต่อ Android Auto หรือว่า Apple CarPlay ได้นะคะ ต้องบอกว่าการใช้งานดีมากๆนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชัน Ford Pass Connect ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดรถ ปลดปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถนะคะ หรือว่าในรุ่นเกียร์ออโต้เนี่ยสามารถเปิดสตาร์ทรอ เปิดแอร์รอได้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อยุ้ยได้ที่สาขาปทุมธานีค่ะ หรือว่า add ไลน์ขอใบเสนอราคาก่อนได้ แต่ยุ้ยจะทิ้ง คิว อาร์ Code แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้ให้ ถ้าสะดวกนะคะ สามารถมาชมรถได้ที่สาขาปทุมธานีเช่นเดียวกันนะคะ ยุ้ยจะมีรถให้ลอง test ค่ะนะคะ ในเครื่องยนต์ สองพัน นะคะ เกียร์ หก สปีด ตัวนี้แรงม้าถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจติดตามช่องยุ้ยอยู่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคันหน้ามีอะไรมาแต่งสวยๆ จะนำมาเสนออีกที วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ